I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I need.
สำหรับวันนี้นะครับแอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับสามารถชนะทีมวอลเลย์บอลเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับซึ่งเป็นสกอร์ที่ชนะขาดเลยนะครับและหลังจากผลการแข่งขันนี้นะครับทำให้ทีมชาติไทยของเรานะครับครองแชมป์เป็นสมัยที่ สิบห้า ในซีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเราไปฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเลยครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างโดยชาวเวียดนามท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งและมีการคำนวณยุทธวิธีที่สมเหตุสมผล บี ที หรือทานทุยทั้งสองคนไม่สามารถทำคะแนนได้และในเป็นต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่าแม้จะน่าเศร้าแต่เราก็พยายาม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วความพยายามอย่างเต็มที่และจะสนับสนุนคุณในทุกการเดินทางที่จะมาถึงต่อไปครับที่สำคัญคือจิตใจย่ำแย่ไม่ว่ารอบคัดเลือกจะผ่านอะไรมาหนักแค่ไหนผลสุดท้ายก็ไม่ได้ตามที่หวังไว้ต่อไปครับฉันรู้สึกเสียใจกับ สี่ ที ที่เก่งที่สุดในอดีตดังนั้นฉันรู้สึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มี สี่ ที บี ที และทั้งสองคนนี้ตีอย่างแรงแต่ไม่แน่ใจว่าแนวรับไทยรับได้อย่างไรต่อไปครับแมตช์ที่อ่อนแอแพ้ทั้งเกมบางคนบอกว่านี่เป็นโอกาสที่จะโค่นไทยเมื่อไม่มีหกเซียนจากนั้นในแมตช์นี้แสดงความแข็งแกร่งของคลาสไทยไม่ด้อยกว่าหกเซียนเลยต่อไปครับพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่และไม่มีอะไรจะพูดตำแหน่งโค้ชไม่เหมาะสมและอ่านเกมช้าเกินไปต่อไปครับนักวอลเลย์บอลชุดนี้ของเรานั้นมีความสูงแต่ทำอะไรไม่ได้เลยต่อไปครับยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำการได้เข้าชิงชนะเลิศเป็นการดีและได้เหรียญเงินมาก็โอเคแล้วคนไทยลงทุนเชิงลึกจึงไม่แปลกที่เราแพ้กับพวกเขาขอให้ทีมโชคดีต่อไปครับไทยมีการลงทุนที่ดีไม่ต้องพูดถึงเวียดนามเลยต่อไปครับความพ่ายแพ้คือความหายนะถ้ามันเป็นเพียงแมตช์รอบแบ่งกลุ่มก็ยังดีกว่าแมตช์ชิงชนะเลิศนะต่อไปครับนอกจากทุยแล้วคนอื่นๆยังมีปัญหาอยู่ต่อไปครับประเทศไทยออกสู่อาเซียนไปนานแล้วต่อไปครับไทยแลนด์แสดงคลาสของเขาให้เวียดนามเห็นแล้วและในเมนต่อไปนะครับชาวเวียดนามวันนี้ได้มาเมนอีกนะครับสาวๆของเราทำได้ดีถึงแม้จะแพ้ก็ตามต่อไปครับแพ้เพราะโค้ชของไทยนั้นมีเทคนิคและแท็กติกที่ดีกว่า ต่อไปครับถ้าไม่มีการลงทุนก็ไม่มีทางที่ชนะไทยได้หรอกอีกห้าสิบปีข้างหน้าก็ไม่สามารถชนะได้ ต่อไปเลยครับ พวกเขาดูไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเองเลย ต่อไปครับผลลัพธ์ที่ได้มันกำหนดไว้แล้ว และในเมนต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกนะครับตั้งตารอที่จะดูแมตช์นี้นานมากแต่มันน่าผิดหวัง ต่อไปครับ ประเทศไทยยังมีระดับเหนือกว่าทุกทีมในอาเซียนอีกมากต่อไปครับ ช่วงเวลาอันแสนเศร้าของวอลเลย์บอลเวียดนาม และในเป็นต่อไปนะครับชาวเวียดนามวันนี้ได้มาเม้นอีกว่าไทยข้ามทวีปแล้ว ตอนนี้เป็นแค่ช่วงซ้อมเตรียมชิงแชมป์โลกอย่าโทษเวียดนามเลย ดูแล้วมันน่าเบื่อมากทั้งลิเบโรและตำแหน่ง บี หนึ่ง และก็เช่นเดียวกับชาวเวียดนามก่อนหน้านี้ครับเขาได้มาเม้นไว้ว่าหายนะของตำแหน่ง บี หนึ่ง กลับมาอีกแล้ว ต่อไปครับ จิตวิทยาในการแข่งขันเวียดนามไม่ดีเท่าไหร่ และในเป็นต่อไปครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกว่า แพ้แบบบอกไม่ถูกและนี่คือการสูญเสียที่แย่มากเสียใจและน่าเบื่อจริงๆเลย ต่อไปครับโค้ชเลือกผู้เล่นผิดและกลยุทธ์ผิดทำลายการแข่งขัน และในเมนต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเมนว่า ถ้าอยากได้แชมป์และชนะไทยแลนด์แต่ไม่ลงทุนในการเลือกโค้ชที่ไม่มีวิสัยทัศน์ระดับสากลไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย และหลังจากนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามอีกคนนึงครับมาตอบกลับว่าความฝันมาตรฐานห้าสิบปีนู่นแหละต่อไปครับ สี่ที ดีที่สุดแต่ดาราไม่สามารถส่องแสงได้เมื่อเพื่อนร่วมทีมยังมีฝีมือน้อยเกินไป ต่อไปครับไม่น่าเชื่อว่าผิดพลาดเยอะหวังแล้วแต่มันน่าผิดหวัง ต่อไปครับเฮ้ที่บอกว่า บี ที เป็นผู้ชายมันน่าเศร้า คนเวียดนามยังสงสัยตัวเธอเลย ต่อไปครับแพ้เพราะตำแหน่ง บี หนึ่ง จริงๆเลย และในเม้นต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกนะครับ เวียดนามต้องฝึกฝนว่าก้าวแรกของไทยเขาทำอย่างไรก่อนที่จะไปก้าวต่อไป ต่อไปเลยครับ ดูเกมนี้สาวของเราดูเครียดมากดูแบบไม่มั่นใจเลย ต่อไปครับ ทำไมถึงแพ้ขาดลอยแบบนี้ซักเซสก็ไม่สามารถทำได้เลยเหรอ ต่อไปครับ พังอย่างยับเยินตำแหน่ง บี หนึ่ง ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อไปครับอันที่จริง สี่ที มีเสถียรภาพมากที่สุดแล้วในทีมเวียดนามในตอนนี้ ต่อไปครับล้มเหลวติดต่อกันพวกคุณเหมือนสับสนเลย และในเป็นต่อไปนะครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกว่า ต้องยอมรับว่าแนวรับที่สองของเวียดนามแย่เป็นอย่างยิ่งและเพื่อนๆก็ไม่ค่อยส่งบอลให้สี่ทีเป็นนัดสุดท้ายที่ดีที่สุดไปเลย คนนี้น่าจะมาประชดนะครับและในเม้นต่อไปครับชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกว่า เซตที่สองไทยนำยี่สิบแต้ม ในขณะที่เวียดนามทำได้เพียงสี่แต้มเท่านั้น ต่อไปครับ เป็นเรื่องธรรมดา ทีมแข็งแกร่งกว่าย่อมเป็นผู้ชนะ และอ่อนแอเป็นฝ่ายแพ้ไป แล้วก็เช่นเดียวชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้มาเม้นอีกว่า เล่นดีกันทั้งทีม ไทยแข็งแกร่งกว่าเป็นเรื่องปกติที่จะแพ้ ต่อไปครับ ไม่เป็นไร พวกคุณคือแชมป์ในดวงใจของแฟนๆเวียดนาม ต่อไปครับ บรรลุเป้าหมายของสมาคมแล้ว แต่เป้าหมายของกัปตันไม่สำเร็จ ต่อไปครับ เวียดนามต้องแก้ปัญหาทางจิตใจจริงๆ มองไทยแล้วเล่นอย่างมีความสุข ร่าเริง กลับมามองเวียดนาม คุณสมบัติของนักวอลเลย์มี เทคนิคมี ส่วนสูงก็มี แต่จิตใจแย่มากๆ และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า วอลเลย์บอลสาวไทยอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขา แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ ต้องไปเรียนที่ญี่ปุ่นจากโค้ชฝึกคนรุ่นใหม่ เข้าถึงหลักสูตร เทคนิคแท็กติกสมัยใหม่ เวียดนามให้คนตาบอดทำงาน และหาวิธีติดสินบน ยังคงเหมือนเดิม เป็นเวลาหลายพันปีต่อจากนี้ เมนต่อไปครับ พวกเขากระชับขั้นตอนแรกในการบังคับตัวเองไม่ให้ถูกจัดการการโจมตีและถูกบล็อก พวกเขาอ่านเกมและใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับสาวดาวทองแห่งเวียดนามสำหรับความพยายามทั้งหมดของพวกเขา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเมนไว้ว่า ไม่แปลกใจเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ บี หนึ่ง ของเวียดนาม แย่เกินไป หวังว่าจะลงทุนให้มากขึ้นในเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะล้าหลัง ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับ หลังจากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ